ตลาดลับ gift shop ในจีนนะครับผมใครหาเจอคนนั้นกำไรบานแน่นอนครับผมตอนนี้นะครับทุกคนโค้ชบีอยู่ที่ตลาดขาย gift shop แบบชั่งกิโลขายครับผมมันน่าสนใจตรงที่ว่าเขาชั่งกิโลแล้วพอหารออกมาต่ออันแล้วเนี่ยมันถูกมากๆเลยมันตกอันละ1-2 บาทเท่านั้นเองเดี๋ยวเราตามไปดูกันว่าเขามีอะไรขายกันบ้างครับนี่ครับของ gift shop แบบนี้นะครับใครตามหาของชำร่วยของ gift shop กิ๊บติดผมแหวนยางรัดผมพวกนี้นะครับผมที่นี่มีหมดเลยนะครับผมถูกมากๆเลยครับผมใครรับไปขายต่อบวกกำไรได้เยอะทีเดียวเลย ที่หนีบผมแบบนี้ก็มีนะครับทุกคนหรือจะเป็นสร้อยคอแบบนี้ก็ได้นะครับผมเขาคิดจากน้ำหนักนะครับพอหารออกมาต่ออันแล้วเนี่ยอันละบาทถึง2 บาทเท่านั้นเองทุกคนโค้ชบีมาเจออันนี้ครับกระจกครับราคา 3 บาท กระจกพกพามีกล่องให้ด้วยอันละ3 บาทเท่านั้นเองนะครับผมที่นี่นะครับคือตลาดขายส่งแบบชั่งกิโลขายแบบโละสต็อกขายเลยนะครับมีแต่ของจุกจิกจุกจิก gift shop น่ารักน่ารักที่สามารถเอาไปบวกกำไรขายต่อได้หลายๆเท่าเลยนะครับหรืออย่างรองเท้ายางอันนี้นะครับ20 บาทเท่านั้นเองโอ้โหตอนนี้โค้ชบีอยู่ที่อี้อูประเทศจีนนะครับผมและอยู่ที่แหล่งร้านขายที่เขาขายโละสต็อกสินค้าแบบนี้นะครับมีหมดทุกๆอย่างเลยนะครับส่วนใหญ่นะครับจะเป็นพวกของ gift shop กระจุกกระจิกนะครับรวมถึงรองเท้าเด็กก็มีนะครับผมน่าสนใจมากๆเลย นี่กระเป๋าแบบนี้ก็มีนี่ดูเอาไว้เก็บของแบบนี้ได้ นี่แบบนี้ครับผมถูกๆด้วย ถ้าอยากเริ่มต้นทำธุรกิจแบบคนทุนน้อย แล้วเอาของโละๆแบบนี้ไปขายนะครับผมรับรองว่าคุณบวกกำไรได้หลายร้อยเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว มาที่ EU นะครับประเทศจีนนะครับผมถ้าสนใจนะครับอยากมาทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับแอดมินโค้ชบีได้เลย ตอนนี้นะครับทริปมาจีนโค้ชบีมี 3 แบบแล้วนะครับผมคือ 1 มากวางโจวนะครับ2มา EU นะครับและ 3 ครับผมมา EU บวกกวางโจวจบครบหมดในทริปเดียวเลยครับผมและการมาจีนกับโค้ชบีนะครับไม่ใช่สอนให้คุณแค่มาทัวร์มาซื้อของอย่างเดียวเท่านั้นนะครับใครมาจีนกับโค้ชบีโค้ชบีจะสอนแถมฝั่งขายให้คุณไปด้วยเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการสอนยิง ad Facebook นะครับสอนขายของบน TikTok นะครับและไฮไลท์สำคัญนะครับสอน TikTok แบบเจอตัวจับมือทำวันเดียวจบทำเป็นเลย ถ้าไม่เป็นไม่ให้กลับบ้านแถมให้คุณไปด้วยนะครับเรียกว่าคุณเป็นทั้งฝั่งซื้อและฝั่งขายนะครับจบครบในที่เดียวถ้าสนใจทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดกับแอดมินโค้ชบีเพิ่มเติมได้เลยนะครับผม
แต่ถ้าเกิดคุณดูคลิปนี้อยู่ทาง TikTok นะครับ ให้กลับไปที่แอป Facebook นะครับผมแล้วหลังจากนั้นนะครับให้ดูที่รูปแว่นขยายมุมบนขวานะครับจิ้มไปที่รูปแว่นขยายนะครับแล้วพิมพ์เลยครับว่าโค้ชบีพลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์นะครับ
ก็จะเจอเพจโค้ชบีนะครับผมสังเกตนะครับมีเครื่องหมายติ๊กถูกสีฟ้าแบบนี้นะครับผมแล้วก็ทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับแอดมินได้เลยครับผม
โค้ชบีพลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์